ลองจินตนาการว่าคุณเดินอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยคฤหาสน์หรูระดับร้อยล้าน แต่แค่เลี้ยวผิดซอยก็เหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่ง นี่คือลอสแองเจลิสเมืองของดาราฮอลลีวูดและเศรษฐีระดับโลก แต่กลับเป็นเมืองที่มีคนไร้บ้านมากที่สุดในอเมริกา ปัจจุบันมีคนไร้บ้านใน LA มากกว่า 70,000 คน และตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นทุกปี หลายคนไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นคนไร้บ้าน บางคนเคยมีงานมีบ้าน แต่พอค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าเช่าแพงขึ้น พวกเขาก็จ่ายไม่ไหวและต้องออกมาอยู่ข้างถนน ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะเฟนทานิลและเมทก็ทำให้หลายคนตกอยู่ในวงจรติดยาและกลายเป็นคนไร้บ้าน ซึ่งบางคนก็เลือกที่จะเป็นคนไร้บ้าน มีคนไร้บ้านบางส่วนปฏิเสธระบบที่พักของรัฐ เพราะกฎระเบียบที่เคร่งครัดเกินไป บางคนที่ติดยาก็ไม่อยากอยู่ในสถานที่ที่ต้องควบคุมพฤติกรรม พื้นที่ที่คนไร้บ้านอยู่กันเยอะที่สุดคือ Skid Row เต็มไปด้วยเต็นท์และบ้านชั่วคราวที่เรียงติดๆกัน เหมือนเป็นเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งเลย อาชญากรรมในย่านนี้สูงมาก ทั้งคดีทำลายร่างกาย การใช้ยาเสพติดแล้วก็ฆาตกรรม คือมันน่ากลัวมากๆ จนไม่สามารถลงไปเดินได้เลย เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่ย่าน Skid Row ถนนบางเส้นใน LA ก็น่ากลัวเช่นกัน เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ มีใครเคยเจอคนไร้บ้านในอเมริกาไหม คิดว่านี่เป็นปัญหาของพวกเขาเองหรือเป็นที่ปัญหาของระบบ